วิธีการเข้า DFU Mode ของ iPad Gen 6 ค่ะ วิธีการเข้า DFU Mode ของ iPad Gen 6 นะคะ ให้เพื่อนๆเสียบสายชาร์จเข้ากับตัว iPad ก่อนนะคะ จากนั้นให้กดปุ่ม Power กับปุ่ม Home พร้อมกันนะคะ กดจนกว่าเครื่อง iPad ของเราจะดับไปนะคะ จากนั้นให้ปล่อยปุ่ม Power ค่ะ แต่ยังกดปุ่ม Home ไว้อยู่นะคะ แค่นี้ก็เข้าสู่โหมด DFU Mode เรียบร้อยค่ะ วิธีการออกจากโหมด DFU Mode ของ iPad Gen 6 นะคะ ให้เพื่อนๆกดปุ่ม Power กับปุ่ม Home พร้อมกันเลยค่ะ กดค้างไว้เลยนะคะ รอจนกว่าโลโก้ Apple จะขึ้นมาค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ DFU Mode คือการ Restore Firmware เพื่อ Restore iOS นะคะ เราจะทำก็ต่อเมื่อเครื่องของเราเนี่ยเกิดอาการรวน ค้าง หรือมีปัญหาเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะคะ ถ้าเราทำ DFU Mode แล้วเครื่องเรายังมีปัญหาอยู่นะคะ แนะนำให้ส่งช่างใกล้ๆบ้านนะคะ หรือทาง MacUp Studio ของเราเนี่ยก็มีบริการตรวจเช็คฟรีนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาสอบถามกันได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ส่วนคลิปต่อไปจะมีอะไรมาแนะนำฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย